สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูปายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เป็นนิทานเรื่องค่าของส้มค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันได้เลยค่ะ
มีส้มผลหนึ่ง มันถือกำเนิดขึ้นในป่า แต่มันก็ตกใจว่าทำไมตัวของมันถึงมีมูลค่าแค่ลูกละ5 บาท วันหนึ่ง มันได้ไปเจอกับเจ้าสตรอเบอรี่ แต่เป็นสตรอเบอรี่ในสายพันธุ์มิงาคิอิจิโกะ ซึ่งมีมูลค่าถึงลูกละ 289 บาท มันฟังดังนั้นจึงรู้สึกตกใจมาก แล้วก็ยิ่งดูถูกตัวเองว่าทำไมค่าของมันถึงมีแค่ลูกละ 5 บาทเท่านั้น วันหนึ่งมันได้ไปเจอกับเด็กชายคนหนึ่ง เด็กชายจึงบอกกับมันว่า
โทโทโท เจ้าส้มเพื่อนยาก เจ้ารู้ไหมว่าจริงๆแล้วอ่ะ เจ้าสามารถเพิ่มคุณค่าให้กับตัวเองได้นะ อย่างเช่นตอนนี้ เจ้ามีค่าเพียงลูกละ5 บาท แต่ถ้าวันหนึ่ง มีคนนำเจ้าไปคั้นเป็นน้ำส้มที่ใส่ขวด ขายขวดละ15 บาท เจ้าก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นนะ ถ้าอีกวันหนึ่ง มีคนนำเจ้าไปคั้นเป็นน้ำส้มบรรจุขวด เสิร์ฟในออฟฟิศ ค่าของเจ้าก็จะเพิ่มขึ้นเป็นขวดละ25 บาท และถ้าวันหนึ่งเจ้าถูกนำไปคั้นเป็นน้ำส้มที่อยู่ในแก้วหรูที่ร้านอาหารริมชายหาด ค่าของเจ้าก็จะเพิ่มขึ้นมากเลยนะ
เจ้าส้มฟังดังนั้น มันเลยไม่คิดดูถูกตัวเอง และมีความตั้งใจว่ามันจะเพิ่มค่าให้กับตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ว่าเราจะเกิดเป็นใคร แต่เราสามารถที่จะเพิ่มคุณค่าให้กับตนเองได้ โดยการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และหมั่นทำแต่ความดี พัฒนาตัวเองเข้าไว้นะคะเด็กๆ
ค่ะ หลังจากเด็กๆฟังนิทานจบไปแล้วนะคะ ในนิทานเขานำไปเพิ่มมูลค่าด้วยวิธีอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากเลยค่ะ นำไปทำวิธีเป็นน้ำส้มคั้นนั่นเองค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่ามีวิธีอื่นๆอะไรอีกคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้นะคะ ไปเรียนรู้พร้อมกับครูปายได้เลยค่ะ ค่ะ ส้มนั้นนะคะ สามารถนำไปแปรรูปได้หลายอย่างเลยนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาบอกเด็กๆนะคะ 1. สามารถนำไปเป็นพุดดิ้งส้มสดได้ค่ะ 2. สามารถนำไปเป็นแยมส้มค่ะ 3. ส้มแช่อิ่ม 4. ส้มร้อยแก้ว และ 5 นะคะ เป็นส้มเชื่อมอบแห้งนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้ KruPai ก็มีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ ทั้งหมด 5 ข้อนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ เด็กๆดูสิคะว่า มีส้มทั้งหมดกี่ผลคะ เด็กๆช่วยกันนับนะคะ กี่ผลคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ 2 ผลนั่นเอง ข้อต่อไปค่ะ เด็กๆช่วยกันนับสิคะว่า มีส้มทั้งหมดกี่ผลคะ เก่งมากเลยค่ะ 4 ผลนั่นเอง เด็กๆดูข้อต่อไปได้เลย มีกี่ผลคะเด็กๆ เด็กๆจะตอบถูกไหมนะ เก่งมากเลยค่ะ 3 ผลค่ะ เด็กๆดูข้อต่อไปนะคะ มีกี่ผลคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ มีทั้งหมด 5 ผลค่ะ และข้อสุดท้ายล่ะคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ มีทั้งหมด 1 ผลค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูปายก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว มาอ่านตามคุณครูปายกันได้เลยค่ะ คำว่า jam J A M แปลว่า แยม อีกรอบหนึ่งนะคะ jam J A M แปลว่า แยม ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้ขั้นตอนการทำนะคะ เด็กๆต้องมาเรียนรู้อุปกรณ์ในการทำกันก่อนค่ะ ดินน้ำมันนะคะ จะมีสีส้ม สีเขียว และสีน้ำตาลค่ะ และแผ่นรองปั้นนะคะ เด็กๆเรียนรู้อุปกรณ์จบไปแล้วนะคะ เด็กๆไปดูขั้นตอนในการปั้นได้เลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มาดูขั้นตอนการปั้นดินน้ำมันเป็นส้มนะคะ โดยอันดับแรกเด็กๆก็นำดินน้ำมันสีส้มนะคะ มาปั้นเป็นรูปวงกลมเลยค่ะ โดยเด็กๆใช้ฝ่ามือในการปั้นนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ค่อยๆปั้นให้เป็นรูปกลมๆเลย ค่ะ รูปส้มของครูกลมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เด็กๆก็นำสีเขียวนะคะ มาปั้นใบเลยค่ะ โดยเด็กๆก็ปั้นแบนๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเด็กๆก็เอานิ้วทุบลงไป คุณครูได้ใบของส้มแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคุณครูจะปั้นก้านส้มค่ะ คุณครูปายนะคะ จะใช้สีน้ำตาลในการปั้น ขั้นตอนแรกเด็กๆก็ปั้นด้วยวาดวงกลมด้วยฝ่ามือกันก่อนนะคะ แล้วเด็กๆก็ทำเป็นเส้นสปาเกตตี้แบบนี้เลยค่ะ แล้วเด็กๆก็ใช้มืออีกข้างนะคะ บีบลงไปเลย แล้วเราก็จะได้ก้านส้มนะคะ พอเด็กๆได้ก้านส้มแล้ว เด็กๆก็ไปแปะที่ลูกส้มแบบนี้เลยค่ะ และเด็กๆก็แปะใบนั่นเองค่ะ ค่ะ นี่คุณครูก็ได้ผลงานของคุณครูที่สวยงามแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องตั้งใจปั้น ถึงผลงานของเด็กๆจะออกมาสวยงามนะคะ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอการทำจบไปแล้วนะคะ และเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปผลงานของเด็กๆคู่กับเด็กๆนะคะ ส่งมาให้คุณครูปายได้2ช่องทางนะคะ ทางไลน์ห้องเรียน และ Facebook ห้องเรียนค่ะ ส่งกันมาเยอะนะคะ คุณครูปายรอให้คะแนนอยู่นะคะ